สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ไอคอนสยามนะฮะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารีวิวเรือธงฟ้านะฮะจากไอคอนสยามไปพรานนกนะฮะ ก็เป็นเรือด่วนติดแอร์ด้วยนะฮะอันนี้เป็นเรือด่วนของเจ้าพระยาแต่ติดแอร์ด้วยนะฮะเพิ่มเติมคือติดแอร์นะครับ ก็ไม่แพ้กับ My Smart Ferry เลยนะฮะจริงๆจะไป My Smart Ferry แต่ต้องรอบ่าย 3นะครับ ถ้าตั๋วแบบนี้ก็จะเป็นตั๋วที่
ไม่จำกัดรอบ
เป็นตั๋วไม่จำกัดรอบใช้ได้ทั้งวันนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ150 บาท
ราคา150 บาทนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้นะฮะ
มีแผนที่ให้
เขาแถม แผนที่ให้ด้วยนะฮะมีเส้นทางรถไฟฟ้าด้วยนะครับ BTS MRT ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะซื้อแบบนี้บอกเลยคุ้ม
ราคาเดียวกันราคาเท่ากันนะครับแต่คนไทยเท่ากันหมดเลย
มีเวลาด้วย
มีเวลาบอกด้วยนะครับ
ว่าถึงสถานี
ว่าถึงสถานีไหนกี่โมงแล้วก็ มีตารางเรือนะฮะ ขอบคุณครับ
เรือจะหมดรอบ
มาถ่ายรูป
ใช่ครับ
มาถ่ายรูปอันนี้ส่งบริษัทให้พี่ด้วย
อ่ะ
หนูต้องส่งอันนี้
รีวิวก่อนไหมอันนี้จะรีวิวไหมผมจะฉีก
อันนี้ก็เป็นตั๋วเรือนะ
อ่าฮะ
ตอนนี้30 บาทแล้วนะครับ
พี่ยืนยันแล้วนะ
นั่ง เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาดีกว่าเนาะ ก็เป็นเรือไฟฟ้ารุ่นใหม่นะฮะ จริงๆก็มีข้างบนด้วยนะครับแต่ว่าผมเลือกนั่งข้างล่างนะฮะเพราะว่า ข้างบนเป็น ดาดฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนนะฮะเพื่อทุกๆคนนะฮะจะได้เห็นวิว360องศาด้วยนะครับ ข้างบนก็เต็มไปด้วยเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะที่มาชมทัศนียภาพริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะทุกคน เพื่อแฟนๆช่องนะฮะผมว่าผมจะถ่ายมุมนี้นะฮะ ได้เห็นบรรยากาศ360องศาของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ข้างหน้าก็เป็นสะพานพุทธยอดฟ้านะครับแล้วเราก็เห็นพระปรางของวัดอรุณนะครับ
ราชวงศ์ ราชวงศ์
เข้าจอดที่ท่าราชวงศ์นะฮะ
สำหรับผู้โดยสารที่ไปขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชวงศ์ ราชวงศ์ For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ก็มีเสียงประกาศนะครับคล้ายๆกับอยู่บนรถไฟฟ้า BTS MRT เลยนะฮะทุกคน ท่าราชวงศ์มีธนาคารกรุงไทยด้วยนะครับ ข้างหน้าก็เป็นสะพานพระปกเกล้านะฮะข้างบนก็มีสวนลอยฟ้าด้วยนะครับ สวนลอยฟ้าพระปกเกล้านะฮะซึ่ง ก่อนหน้านั้นก็จะมีเป็นโครงการรถไฟฟ้านะฮะชื่อว่ารถไฟฟ้าลาวารีนะครับ มีเรือสินค้าด้วยนะครับรู้สึกว่าจะไปอยุธยานะฮะบรรทุกดินบรรทุกทรายนะครับ
ท่าเรือต่อไป ราชินี ผู้โดยสาร 3RT สายสีน้ำเงิน และไปปากคลองตลาด ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier ราชินี Change here for
บางกอกริเวอร์พาร์คนะฮะทุกคน
MRT Blue Line. Alight here for ปากคลองตลาด
ต่อไปก็เป็นท่าเรือราชินีนะครับที่เรือธงฟ้าจะจอดนะครับ เรากำลังลอดใต้สะพานพระปกเกล้านะครับทุกคน โอ้โหเพื่อนๆดูสิ เรือสามลำลากเรือบรรทุกสินค้าไปอยุธยานะฮะบรรทุกดินบรรทุกทรายรู้สึกว่าจะไปอยุธยานะฮะ ยังไงยังไงก็ต้องผ่านตรงนี้อยู่แล้วนะครับถ้าจะขึ้นไปที่อยุธยานะครับ โอ้โหช่วยกันลากสามลำเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นท่าเรือสะพานพุทธนะครับ เป็นท่าเรือที่สวยมากๆเลยนะฮะสำหรับท่าเรือสะพานพุทธยอดฟ้านะฮะ และนี่ก็คือสะพานพุทธยอดฟ้านะครับ ซึ่งเป็นต้นทางของรถเมล์สาย8นะฮะเป็นต้นทางด้วยแล้วก็เป็นจุดสิ้นสุดของรถเมล์สาย8นะฮะที่วิ่งมาจากแฮปปี้แลนด์นะฮะ จริงๆก่อนหน้านั้นมีวิ่งไปเคหะร่มเกล้าด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นขสมกนะซึ่งปัจจุบันก็เพิ่งยุติการให้บริการในเส้นทาง ของเคหะร่มเกล้านะครับ ตอนนี้หน้าที่หลักๆก็เป็นของไทยสมายบัสนะฮะแต่ว่ารถร่วมเจ้าเดิมก็ยังมีอยู่นะฮะสำหรับรถเมล์สาย8นะฮะ แต่ว่าต่อไปก็คงจะเป็นหน้าที่หลักก็คือของไทยสมายบัสนะฮะเพราะว่ากฎของกรมการขนส่งทางบกก็คือ1สาย1ผู้ประกอบการนะฮะ ก็ต้องให้เอกชนเจ้าเดียวดำเนินการนะครับ ข้างหน้าก็เป็นวัดอรุณราชวรารามนะฮะ และเราก็เห็นป้อมวิชัยประสิทธิ์นะฮะหรือว่าป้อมวิชัยเยนนะฮะ
ราชินี ราชินีโดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้
ก็สำหรับ ป้อม
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
วิชัยเยนนะฮะก็สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ
ราชินี
ถ้าใครดูบุพเพสันนิวาสก็จะรู้
ราชินี For passengers alighting here,
ดีนะฮะ สำหรับป้อมวิชัยเยน
please stand by at the exit.
นะฮะ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
ก็สำหรับป้อมวิ ชัยเยนนะครับก็สร้างขึ้นมาเพื่ออารักขาแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ
Please mind the gap between the boat and the pier.
เรือสินค้าในสมัยก่อนนะครับที่จะเข้ามาค้าขายที่กรุงศรีอยุธยาก็จะต้องผ่านจุดๆนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณปากคลองบางกอกใหญ่นะฮะหรือว่าคลองบางหลวงนั่นเองนะครับ ก็สำหรับ ป้อมวิชัยเยนแล้วก็พระราชวังเดิมนะฮะข้างๆกับวัดอรุณนะฮะปัจจุบันนี้ก็ดูแลงานโดยกองทัพเรือนะครับ และในอดีตตรงนี้นะครับก็เคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะกษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีนะครับ นี่นะครับคลองบางกอกใหญ่นะฮะมีประตูระบายน้ำด้วยนะครับ
ท่าเรือต่อไป วัดอรุณ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป
ต่อไปก็เป็นท่าเรือวัดอรุณนะครับ
เรือข้ามฟากไปท่าเตียน เพื่อไปวัดโพธิ์ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier
นี่นะครับ ป้อมวิชัยประสิทธิ์หรือว่าป้อมวิชัยเยนะถ่าย
วัดอรุณ
ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ
Change here for ท่าเตียน Ferry for วัดโพธิ์
ตรงนี้ก็เป็นกองบัญชาการกองทัพเรือนะฮะเพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวอย่างที่บอกไปตะกี้นี้ก็คือ ดูแลงานโดยกองทัพเรือนะฮะแล้วก็มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยนะครับ
วัดอรุณ วัดอรุณ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
นี่นะครับพระปรางวัดอรุณนะฮะสวยมากๆเลยนะครับ
วัดอรุณ วัดอรุณ For passengers alighting here, please stand by at the exit. Please mind the gap between the boat and the pier.
โอ้โหวันนี้วัดอรุณนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคน มีทั้งชาวต่างชาตินะฮะแล้วก็ชาวไทยด้วยนะครับ โอ้โหมีคนใส่ชุดไทยมาด้วยนะฮะ น่าจะเป็นคนเกาหลีคนญี่ปุ่นนะฮะที่มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ ตามรอยบุพเพสันนิวาสนะฮะช่วงนี้บุพเพสันนิวาสก็กลับมาดังอีกแล้วนะฮะในละครเรื่องพรหมลิขิตนะฮะ ออกอากาศทางช่อง3นะครับวันจันทร์ถึงพุธ สองทุ่มครึ่ง นะฮะพรหมลิขิตนะครับ โอ้โหตรงนู้นก็มีคนใส่ชุดไทยนะฮะมาถ่ายรูปที่วัดอรุณอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะฮะทุกคน ก็มีทั้งคนไทยด้วยชาวต่างชาติด้วยนะฮะที่นี่เองก็เกี่ยวข้องกับบุพเพสันนิวาสนะฮะเพราะว่า ข้างหน้าก็เป็นป้อมวิชัยเยนนะฮะหรือว่าป้อมวิชัยประสิทธิ์นั่นเองนะครับซึ่งสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับ คึกคักจริงๆนะครับวัดอรุณในวันนี้ นี่นะครับเรือข้ามฟากนะฮะท่าเตียนนะฮะท่าเตียนวัดอรุณนะฮะ
วัดระฆัง
ตรงนี้คือหอประชุมกองทัพเรือนะฮะ
The Grand Palace.
ซึ่งตอนที่เราเป็นเจ้าภาพเอเปกนะฮะแล้วก็มาจัดเลี้ยงต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับหอประชุมกองทัพเรือนะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นพระบรมมหาราชวังนะฮะแกรนด์พาเลสนะฮะ
เออเพราะเราเพิ่งออกจากวัดอรุณมา ตอนนี้กูใกล้จะถึงไอ้พระบรมมหาราชวัง เออกูกำลังไปอยู่ ครับ รู้จักว่า
ตรงนี้ก็คือวัดระฆังโฆสิตารามนะฮะ
เรือ เรือมาข้าง
ก็มีเรือนำเที่ยวจอดอยู่เยอะแยะมากมายนะครับณที่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นโรงเรียนสตรีวัดระฆังนะครับ ถ้าต่อไปที่จะจอดก็เป็นท่าช้างนะครับ
ท่าช้าง ท่าช้าง
ท่าช้างก็สามารถเดินไปที่พระบรมมหาราชวังแล้วก็ MRT สนามชัยได้นะฮะ
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ท่าช้าง
ราชนาวีสโมสร
ตรงนี้เป็นราชนาวีสโมสรนะครับ
ท่าช้าง For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
ข้างหน้าก็เป็นโรงพยาบาลศิริราชแล้วนะครับทุกคน
Please mind the gap between the boat and the pier.
เดี๋ยวเราลงท่าพานนกนะครับ ตรงนู้นนะฮะท่าพานนกนะฮะข้างๆก็จะมีท่าเรือข้ามฟากนะครับเป็นท่าวังหลังนะฮะเรือข้ามฟากก็จะข้ามมาจากท่ามหาราชรวมถึงท่าช้างด้วยนะครับ จริงๆผมก็เคยนั่งจากท่าช้างไปท่าวังหลังนะฮะเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไปให้นะจริงๆถ้าเกิดสมมุติเราลงท่าช้างนะครับเราก็สามารถเดินลอดอุโมงค์ไปพระบรมมหาราชวังได้เลยนะฮะเป็นอุโมงค์ทางลอดนะครับข้างในก็มีห้องน้ำมีร้านขายของนะครับ มีแอร์เย็นๆนะฮะเดินเหนื่อยๆก็มาพักในห้องแอร์เย็นๆได้นะครับมานั่งพักชิลๆนะฮะ
เรือโรงแรมรั่ว
อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเรือโรงแรมนะฮะเดอะสยามนะครับ เรือโรงแรมที่บริการนักท่องเที่ยวพาเหมาไปเที่ยวริมน้ำเจ้าพระยานะฮะเพราะว่าโรงแรมริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีเยอะแยะเลยนะครับ
เนี่ยว่าจะเป็นโรงแรม
ก็มีหลายโรงแรมนะฮะไม่ว่าจะเป็นโอเรียนเต็ลแชงกรีล่านะครับ เยอะแยะนะครับ อยู่แถวแถวสาทรนะฮะส่วนใหญ่นะครับแถวแถวไอคอนสยามนะฮะแถวนั้นสะดวกมากนะฮะติด BTS ด้วยแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
ตึกนั้นอะตึกที่ในหลวงเคยอยู่ มึงเห็นอาคารนั้นไหม
อย่าง Royal River ก็ใช่นะฮะผมก็เคยไปพักอยู่นะฮะแต่ว่าอยู่บางพลัดนู้นนะฮะ
ท่าเรือต่อไป มหาราช ผู้โดยสารสามารถไป ท่าพระจันทร์ ได้ที่ท่าเรือนี้
ต่อไปก็เป็นท่ามหาราชนะฮะใครที่จะไปธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ก็ขึ้นท่าเรือนี้ได้นะครับ
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Next pier มหาราช
ใกล้กัน แค่นิดเดียวนะฮะท่ามหาราชนะครับ
Alight here for ท่าพระจันทร์ For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจาก
นี่นะครับท่ามหาราชนะฮะ
อาหารก็เยอะเหมือนกันท่าเนี้ย
เรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ตรงนี้ก็มีร้านอาหาร เยอะนะฮะ Starbucks S&P พระนครกิวปิ้งย่างอยู่ข้างบนนะฮะเคยมากินกับเพื่อนอยู่นะครับ ถัดไปอีกนิดก็เป็นท่าพระจันทร์นะฮะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะ
ศูนย์รังสิตเอ้ย
ท่าเรือต่อไป
ต่อไปก็เป็นท่าพรานนกนะครับ
พราน ผู้โดยสารสามารถไป
ผมก็จะลงที่ท่านี้แล้วนะครับ
วังหลัง ศิริราช ได้ที่ท่าเรือนี้
ตรงนี้ก็เป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับ
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือ
ข้างๆก็มีตลาดวังหลังนะฮะมีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะฮะมีเบเกอรี่เจ้าอร่อยนะครับ
พรานนก Alight here for
ข้างหน้าก็เป็นสะพานพระปิ่นเกล้านะครับมีสะพานพระราม 8นะฮะ
อยู่ตรงไหนถูกแล้ว โอเค
ถึงท่าพรานนกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดี